มาแต่เพิ่งเมืองเหนือ จ้ะเสาวรสเมืองเหนือค่ะ มันเป็นพันธุ์สีเหลืองเด้อพันธุ์ให้ญ่เขา
โอ นี่ โอ้ มันหน่วย
ซื้อเข้ามาสามโลลอยน่ะ
อืม
มันพันธุ์มีพันธุ์สีม่วงกับพันธุ์สีเหลืองเนาะ
อืม
จ้ะนี่
อืม
เป็นทุกขอเลยนะจ้ะ
โอ้ เนาะ
ว่า <laughs> ดกดกมากเลย
โอ้ ย โอ้ เสาวรส
ค่ะเสาวรสมาจากเมืองเหนือค่ะ
อืม
เป็นทุกขอเลยจ้ะนี่คนไหนอยากได้พันธุ์ก็สั่งได้นะคะ
ด้วย
เดี๋ยวเพาะให้
เออ เนาะ
จ้ะ
ดอกมันก็สวยนะ เห็นดอกมันอยู่นี่
เราจะจ้ามันหอมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดอกมันนี่
จ้านี่นี่ดอกมัน
อืม อืม
แล้วที่นี่คือว่าเดี๋ยวนี่มันดกมากถึงมาก
โอ้
อันนี้มันหักเลย
ไปดูข้างในไปดูข้างใน
ก็แนะนำให้ให้ใส่เสาปูนเด้อ
แต่ว่ายอดมันก็จิ้มได้ไม่ใช่นี่นี่
จิ้มได้ค่ะจิ้มได้
โอ้มันคนละพันกับบ้านฉันเลย โอ้ ดูลูกนี่ดู
นั่นเด้
มันน้องมันแนง <laughs>
ดกดกดกคักแน่นำให้เป็นใส่ใส่เสาปูนเด้อเราใส่ไม้ไผ่เนี่ยมันปีต่อปี
โอ้ไม่ไผ่
มันเป็นปีต่อปีเฮาเฮาเฮาต้องขยันทำน่ะ
เออแกต้องเอา เอา เอาเสาใหม่เนาะ
จ้ะ
ด้วยหอยมันน้องมันแนงเลย
นี่ก็เลยนี่ต้นอะโวคาโดนี่อะโวคาโดนี่แพงเด้
สวย ไหน อะโวคาโด
อะโวคาโดก็เพาะเองปลูกเองอะโวคาโด มันมีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน
อืม
จ้ะ
อะโวคาโด
ต้นกล้วยก็งวยไปทางหนึ่งหมดเลย
ไหน <laughs>
<laughs> ฉันฉันก็คิดว่ามันมันงวยมากมันมีไม้ค้ำเนาะ
โอ้ ผสม ผสมผสานจริงๆเลยเนาะด้วนอืม
นั่นน่ะเด้เทิงต้นพริก
อืม งามจังนี่พริก
นั่นแล้ว
พริกอันนี้เดี๋ยวพริกหน่วยเม็ดยาวๆอืม
พริกเราหอมจ้ะตังมันเขาเรียกไอ้พริกหอม
โอ้ย มัน มันโคนหมดแล้วนี่
จ้ามันนั่นเด้
โอ้ย ชอบอันนี้เนาะ
จ้าสับปะรดดกจริงปีนี้ดกจริงๆเราหันไปทางไหนไม่แต่หน่วยเบิ่งน่ะหรอปะอิง
อืม เนาะ
<laughs> อ่าคนไหนสน
ส้มโอสยาม
อันนี้ทับทิมสยามจ้ะ กิ่งละแปดสิบบาทครั้งแรกเลยจ้ะอันนี้เป็นไวซีชมพูเขาน่ะ
นี่นะปาด
อร่อย
โอ้ย กล้วยมันจะหักลง
กล้วยที่หักลงก็ไม่เป็นไรให้มันหักลงไปไม่ได้ทำไปขาย
หน้าละ <laughs>
อันนี้ออกปีอีกแล้วเลยดีใจมากเลยไป้อิงมีแต่กล้วย
เออ โอ โอ้โอ้ ฉันสะออนอันนี้เสาวรสเนี่ย
นั่นเด้ข้างหน้าก็โน่นไม่แต่กล้วยยังมันออกปีอันนี้ก็ออกกิน
อันนี้ล่ะสมอันนี้สมอะไรนี่สมสาเหรอ
อันนี้สมสาบานเองคนโคราช
ใบงามงามโอ้ย กล้วยออกเครือไหม
ออกเครื่องว่าโอ้ยงามยังว่ามันไก่ปุ๋ยใบทำสานี่ถ้าก็ซื้อมาจ้าต้องเอาใบนี่ขาดไม่ขาดสวนเลยใบอันนี้
เนาะ เอา เอา เอาแหนแดงไป ไปเลี้ยงซะทีนี้ เอาแหนแดงมา
อันนั้นเด้
ใส่ยัง
ให้แล้วนี่แหนแดงก็ยังไงคนไหนสนใจติดต่อได้เด้อ
เออเออไป แหนแดงแหนแดง
แหนแดงน่ะ
นี่ แหนแดงก็มีค่ะ
จ้าแหนแดงเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาจ้ามันขยายได้
งามเนาะ งามด้วยนี่เออ
เร็วมากเลยจ้าถ้าคนไหนสนใจก็
เนี่ยเนาะ มันคนละพันธุ์กันเด้นี่ อยู่บ้านมันไม่ใช่พันธุ์นี่เด้นี่
มัน เนี่ยอันนี้มันเป็นพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรโดยตรงเลยโลละสองร้อยจ้ะฉันซื้อมา
อืม อันนี้โลละสองร้อย
ค่ะซื้อเข้ามาโลละสองร้อย
เอาใส่
ขยายเร็วๆมาเลยคนไหนสนใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคือไม่ไม่ได้ซื้อเท่ากับเขาดอก
ถุงดำ ใส่ยางรถ อ
เองก็เอาโลืละร้อยก็พอบ้านเองนั่นนะ
ม เนี่ย
จ้า
เอาเอา อุ้ย ดูเด้อพี่เพื่อนเพื่อน
อันนั้นเป็นต้น
อันนี้เพาะต้นมอนเด้นี่
ต้นหมอนหน่วยใหญ่เด้อหน่วยหน่วยหนึ่งกับสองเมตรเด้อ
แต่ว่าเสาวรสเนี่ยดูดูเสาวรสนะคะเนี่ย
หน่วยหมอนแม้ไปอีกสนใจไหม
อันนี้หน่วยใหญ่เหรอ
ฮะ
อันนี้หน่วยใหญ่เนี่ย
หน่วยใหญ่จ้ะแต่ความยาวประมาณสองเมตรเลยเด้
โอ้
ใหญ่มาก
เนี่ยขายต้นเท่าไรทีเนี่ย นี่ดอกมันค่ะ ดอกเสาวรสดูพวงนี้ค่ะ
จ้าสนใจติดต่อได้เด้อเดี๋ยวให้พอไว้ให้
อ๋อ นี่นะ
ค่ะ มาแต่เพิ่งเมืองเหนือจ้ะเสาวรสเมืองเหนือค่ะ มันเป็นพันธุ์สีเหลืองเด้อพันธุ์ให้ญ่เขา
โอ นี่ โอ้ มันหน่วย
ซื้อเข้ามาสามโลลอยน่ะ
อืม
มันพันธุ์มีพันธุ์สีม่วงก็พันธุ์สีเหลืองเนาะ
อืม
จ้ะนี่
อืม
เป็นทุกขอเลยอ่ะจ้ะ
โอ้ เนาะ
ว่า <laughs> ดกดกมากเลย
โอ้ ย โอ้ เสาวรส
ค่ะเสาวรสมาจากเมืองเหนือค่ะ
อืม
เป็นทุกขอเลยจ้ะนี่คนไหนอยากได้พันธุ์ก็สั่งได้นะคะ
ด้วย
เดี๋ยวเพาะให้
เออ เนาะ
จ้ะ
ดอกมันก็สวยนะ เห็นดอกมันอยู่นี่
เราจะจ้ามันหอมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดอกมันนี่
จ้านี่นี่ดอกมัน
อืม ดอกมัน
นะ
เออ
แล้วที่นี่คือว่าเดี๋ยวนี่มันดกมาถึงมาก
โอ้
อันนี้มันหักเลย
ไปดูข้างในไปดูข้างใน
ก็แนะนำให้ให้ใส่เสาปูนเด้อ
โอ้ แต่ว่ายอดมันก็จิ้มได้ไม่ใช่นี่นี่
จิ้มได้ค่ะ จิ้มได้
โอ้มันคนละพันกับบ้านฉันเลย โอ้ ดูลูกนี่ดู
นั่นเดี
มันน้องมันแนง
<laughs>
<laughs>
ดกดกดกทางแนะนำให้เป็นใส่ใส่เสาปูนเด้อใส่ไม้ไผ่เนี่ยมันปีต่อปี
โอ้ไม่ไผ่
มันเป็นปีต่อปีเฮาเฮาเฮาต้องขยันทำน่ะ
อืม เออแกต้องเอา เอา เอาเสาใหม่เนาะ
จ้ะ
ดูอะหอยมันน้องมันแนงเลย
นี่ก็เลยนี่ต้นอะโวคาโดนี่อะโวคาโดนี่แพงเด้
ไหน ไหน อะโวคาโด
อะโวคาโดก็เพาะเองปลูกเองอะโวคาโด มันมีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน
อืม
ต้นกล้วยก็งวยไปทางนู้นหมดเลย
ไหน <laughs> โอ
<laughs> ฉันฉันก็คิดว่ามันมันงวยมากมันมีไม้ค้ำเนาะ
้ ผสม ผสมผสานจริงๆเลยเนาะด้วยอืม
นั่นน่ะเด้เทิงต้นพริก
อืม งามจริงพริก
นั่นแล้ว
พริกอันนี้เดี๋ยวพริกหน่วยเม็ดยาวๆอืม
พริกเราหอมจ้ะตำมันเขาเรียกไอ้พริกหอม
โอ้ยมัน มันโคนหมดแล้วนี่
จ้ามันนั่นเด้
โอ้ยชอบอันนี้เนาะ
จ้าสับปะรดดกจริงปีนี้ดกจริงๆเราหันไปทางไหนไม่แต่หน่วยเบิ่งน่ะหรอปะอิง
อืม เนาะ
<laughs>